สวัสดีครับ วันนี้มาชม วัดสวยๆที่จังหวัดนครนายกนะครับ ก็ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่ง ที่ สวยงามทางพระพุทธศาสนา นะครับ นี่ก็เป็นทางเข้าหน้าวัด นี่เป็นโบสถ์นะครับ วัดมณีวงศ์จังหวัดนครนายก นี่ปางป่าเลไล พุทธรูปหน้าโบสถ์เลยครับ ปางป่าเลไล วัดมณีวงศ์สวยงามมากเลยครับ นี่ผมไปช่วง บ่ายสองบ่ายสามนะครับ กำลังร้อนเลย แต่ก็ร้อนมากนะครับ ไปวัดนี้แล้วไม่ต้องกลัว นี่มีพระพุทธรูปอีกองค์หนึ่ง กำลังบูรณะอยู่นะครับ นี่ทางเข้าถ้ำนาคา นี่ก็เดินเข้ามาไม่ต้องถอดรองเท้านะครับ ที่สำคัญไม่ต้องถอดรองเท้า นี่ทางเข้าถ้ำนาคา นี่แฟนผมก็เดินนำมานี่ไม่ต้องถอดรองเท้าเห็นไหมครับ ก็บูชาซื้อของเข้าไปบูชามีอะไรแล้วแต่ไม่บังคับกันไม่ทำบุญก็ไม่เป็นไร ไม่ทำบุญก็ไม่เป็นไรแต่สวยงามมาก เนี่ยครับพระพุทธรูปข้างในนี่เป็นรูป ปั้นนะครับไฟเบอร์มั้งครับไฟเบอร์ นะครับพวก ระดับเกจิอาจารย์พระอริยสงฆ์ต่างๆนี่ก็เป็นพระนเรศวรพระเจ้าตากสิน ร5นะครับต่างๆก็ให้สักการะกันได้ นี่ฝั่งนี้ก็เป็นพระประธาน ก็เดินเข้ามาอีกล็อตหนึ่ง ก็จะเป็นถ้ำนาคา เข้าไปในถ้ำนาคาก็กราบพระประธาน ในโบสถ์ ก็เดินเข้ามาก็เป็นหูคนเซลฟี่กันเยอะมาก มีพญานาค หลายร้อยหลายพันตัวเลยนับไม่ถ้วนจริงๆผมนับมาได้เท่าไหร่ผมก็ เกิน200ผมก็มันไม่ถ้วนผมก็เลยปล่อยเลย แล้วก็มีสีสันมีไฟ LED เปลี่ยนสีไปเรื่อย เปลี่ยนสีไปเรื่อยนะครับนี่คือในถ้ำ นาคาก็มีปั้นพญานาค อริยบทต่างๆ อ้าปากหุบปาก ไม่รู้ผมบรรยายถูกหรือเปล่านะ แล้วความใส่ใจเกล็ดต่างๆนี่ก็ปั้นทีละชิ้นนะครับแล้วประกอบเข้าไป ถือว่าสวยสดงดงามมากเลย แล้วเย็นสบายนะครับผมมาช่วงบ่ายๆไม่ค่อยมีคน เนี่ยครับ รายละเอียดแววตา ของพญานาค ก็มีแววตามีประกาย เนี่ยครับ สำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์พลาดไม่ได้เลย นะครับนี่ก็เป็น มี เชงกิเลีย มีไฟมีการจัดองค์ประกอบแสงเงาได้ดีมากเลยนะครับ เนี่ยครับกับพญานาคแล้วมี สีสันงดงามมีไฟ LED เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ ทำให้เหมือนพญานาคมีชีวิต เนี่ยครับ ปู่ศรีสุทโธ เจ้าย่าปทุมมา ไม่รู้ผมถูกหรือเปล่านะ ก็พยายามนะครับจะให้รายละเอียดได้เยอะที่สุดแต่สวยงามจริงๆใครไม่เคยไปนี่แนะนำเลยครับ สายมูด้านนี้พลาดไม่ได้ พลาดไม่ได้จริงๆ คนก็จะเยอะเข้ามาข้างใน เนี่ย ปู่ศรีสุทโธกับแม่ย่าปทุมมา เป็น พญานาคโยเยียเลยทั้งลูกทั้งแม่ทั้ง องค์ใหญ่องค์เล็กอะไรอย่างเงี้ยครับ อยากให้มาอยากให้ชมอยากให้ไหว้อยากให้สักการะบูชากัน น่าเลื่อมใส มันวิจิตรการตาจริงๆ แล้วการ เล่นกับไฟ เปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรไปมันทำได้แมทมากเลยครับ เห็นแล้วว้าวทุกจุด เห็นแล้วว้าวทุกจุดมีคนถ่ายรูปกัน เนี่ยดูรายละเอียดนี่คือ ถ้ำสมบัติ ของ พ่อปู่ นะครับกับแม่ย่าของเรา เนี่ยครับถ้ำสมบัติแล้วก็นี่ก็เดินออกถ้ำสมบัติมาก็มาทางออกทางออกก็ยังมีพญานาคมีถ้ำมีอะไร ก็มีพระพุทธรูปให้กราบไหว้นี่เป็นพระพุทธรูปปางชินราช สวยงามจริงๆถ้าด้านนี้จะเป็นสีทองด้านเมื่อกี้สังเกตไหมครับเป็นสีเงิน เป็นสีเงินด้านนี้เป็นสีทอง <coughs> โทษทีครับ ก็เปลี่ยนสีกันไปได้เรื่อยๆแต่สีเงินเนี่ยพอเปลี่ยนสีแล้วว้าวนี่ครับคือรายละเอียดของเกล็ด พญานาคเกล็ดของพ่อปู่ศรีสุโธ นี่ออกมาด้านหน้าก็เป็นฤาษีปางต่างๆเนี่ยครับ นี่เป็นสิ่งที่ผมชอบว้าวมากนะครับ ยังไงไปนครนายกก็อย่าลืมแวะนะครับ สวยงามจริงๆวัดมณีวงศ์จังหวัดนครนายกฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป๋องด้วยนะครับ